จัดไปกันสวยๆครับบ่อนี้กับทีมงานศักดาโยธาบาดาลครับ เต็มแล้ว เต็มสางแล้วครับ
ขอโทษครับ
ผู้ใดไอ้วัน
เพิ่นเพิ่นให้ยกมองอันมองที่ว่านั่นล่ะ
อ๋อ
อีอีมองนึง
เออเดี๋ยวผมจะไปจอตรงนี้ก่อน ลูกค้ามาเข้าคิวแล้วครับ ทอพญานาคมาสูบรถ
อะไรครับ
เอาทอพญานาคมาสูบเลยนี่ น้ำยี่สิบสามสิบคิวได้ครับ ฝากทีมงานไว้ด้วยนะครับ ศักดาโยธาบาดาล ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สาม สอง แปด สาม ห้า น้ำใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมใช้ในครัวเรือน ใช้ในการเกษตรครับ โรงแรมรีสอร์ท ได้หมดครับผม ฝากผลงานไว้นะครับสวัสดีครับ